ข่าวสั้นอตลวันนี้นะคะ เป็นข่าวที่ทางการอิตาลีเนี่ยยกให้เป็นข่าวอาชญากรรมร้ายแรง บึ้มบ้านไปเลย ถ้าฉันไม่ได้ แกก็ต้องไม่ได้ แต่เรื่องเนี้ยไม่มีใครได้ผลประโยชน์เลยนอกจากรัฐบาล เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ ได้ฆ่าคาราบิเนรี่เนาะไป สาม นาย แล้วก็บาดเจ็บอีก ยี่สิบเจ็ด คนนะคะ เกิดอะไรขึ้น คือสามพี่น้อง Ramponi นะคะ ก็อาศัยอยู่ในที่ดินที่กว้างๆ แล้วก็มีบ้านของเขาอยู่นะคะ ก็เป็นเหมือนสมบัติที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้สุดท้ายแล้ว อันเนี้ยคือฉันไม่มีอะไรจะให้พวกเธอแล้วสุดท้ายแล้ว แก๊สก็ไม่มีน้ำไฟก็ไม่มี ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่กันยังไง แต่เขาก็ทำอาชีพเป็นชาวนานะคะทำสวนปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยของเขาไป จนวันหนึ่งเนี่ยพี่น้องของเขานะคะ เกิดประสบอุบัติเหตุ นั่นก็คือขับรถไปชน แล้วรถคันเนี้ยไม่เปิดไฟหน้า ตำรวจก็เลยยื่นข้อหาเลยว่า you อะทำผิดกฎจราจร ฉะนั้น you ต้องชดใช้ค่าเสียหาย แต่ว่าครอบครัวเนี้ยทุกคนบ้านอะแก๊สก็ไม่มี electricity ก็ไม่มีคือจะเอาเงินที่ไหนไปจ่าย สุดท้ายนะคะเขาก็เอาบ้านเนี่ยไปจำนอง พอจำนองได้เงินออกมาแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหาย แต่ก็ยังไม่พอทุกคน แล้วอย่างนี้เกิดอะไรขึ้น รัฐบาลค่ะ ก็ออกมาเลยหมายศาลป้างไปยึดบ้าน ส่งคาราบิเนรี่ไป มีคาราบิเนรี่นะคะ ที่เข้าไปบุกยึดบ้านเนี่ยหลายนาย แล้วด้วยความที่สามพี่น้องเนี่ยก็คับแค้นใจอยู่แล้วเนาะว่าเฮ้ยมันคนจนขนาดนี้ก็รู้อยู่ว่าจนคือแทนที่จะช่วยช่วยกันหน่อย ก็ไม่ แล้วยังเอาคาราบิเนรี่เข้าไปค้นบ้านจะไปยึดบ้านไม่ให้มีที่ซุกหัวนอน แล้วแค้นอ่ะก็คือเข้าใจนะว่าแค้นกับระบบ แต่สิ่งที่เขาทำคืออะไร คือวันนี้เป็น final day แล้วที่เขาจะต้องย้ายออกจากบ้านหลังนี้ จะไปเร่ร่อนที่ไหนก็ตามนะคะ เขาก็ไม่สนใจหรอก แต่ว่าเขาจะต้องยึดบ้านหลังนี้เพราะว่า you ไม่จ่ายอ่ะ you ก็ต้องจ่ายเป็นบ้านที่ you มันจำนองไว้ถูกไหมสามพี่น้องค่ะก็เลยวางแผนที่จะบึ้มบ้านไปเลย ก็คือถ้าฉันไม่ได้ แกก็ต้องไม่ได้ ไม่ต้องมีใครได้อะไรทั้งสิ้น แต่เรื่องเนี้ยมันมีคนได้อยู่คนหนึ่งไง ก็คือที่ดินตรงนั้นน่ะ ถ้าแบงค์ได้ไปรัฐได้ไปมันก็เป็นของเขาสามพี่น้อง Ramponi นะคะ ก็ได้วางแผนกันเนาะว่าเราเนี่ยจะออกไปแอบนอกบ้าน แล้วก็ถือลูกแก๊สกันไว้ แล้วทีนี้พอคาราบิเนรี่เข้ามา เราก็โยนแก๊สเข้าไปแล้วก็บึ้มก็คือ มันคือความแค้นล้วนๆเลยทุกคน เพราะว่าจริงๆแล้วคาราบิเนรี่เขาก็ไม่ได้ผิดอะไร เพราะเขาก็ทำตามหน้าที่ที่เบื้องบนได้สั่งมา หลังจากนี้เกิดอะไรขึ้นสามพี่น้องนะคะ ก็ได้ทำตามแผนแล้วก็ unalive สามคาราบิเนรี่ทุกคนคิดว่ายังไงคะ ระบบไหม หรือโทษตัวเอง หรือโทษคนอื่นก่อน ค่อยโทษตัวเอง